สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะแล้ววันนี้เราก็อยู่เกม ROV กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาหาเล่น Xeniel นะ แล้วเราก็กดมากับคิกแน็กแล้วก็ยูกอดนะคะได้ข่าวว่า Xeniel เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกนะ แถมมี stun ด้วยต้องเอามาหาซะหน่อยแล้ว แล้ว Xeniel ก็ถูกมาหลอด
ไม่เห็นจะตรงปกเลย
ปาดหน้าสลบไปเลย พอตื่นลืมตาดูโลกอีกครั้งแล้วก็วิ่งไปช่วยเพื่อนนะ stun ไปทีหนึ่งแล้วคิกแน็กของเราก็เก็บ double kill ไปได้ แล้วจังหวะหนีตายของ Xeniel ก็มาถึงมาหลอด ulti ตามมาเลยอะแล้วเราก็ตุยไป ตัดภาพมาดู fight นัวๆที่เลนกลางกันบ้างนะคะ นี่เราต้องโชว์ศักยภาพของ Xeniel หน่อย นี่แน่ใช้ ulti หนีตามมาหาคิกแน็กเลย แล้วคิกแน็กก็ส่งเตียวเซียนกลับบ้านไปเลย ตามด้วยมาลอดอีกหนึ่ง kill แล้วการ fight ที่เลนกลางก็ยังนัวอยู่เรื่อยๆนะ จังหวะนี้เลือดเราก็เหลือน้อยกะจะ warp หนีตายมาหาเอลสูนแต่ warp ไม่ทันนะก็เลยตุยไปเลย เกมนี้ fight เลนกลางดูเดือดแทบทุก fight เลยเอาจริงๆ ก็ดูเชิงกันอยู่นะเนี่ย เลนอื่นก็ไม่ไปเล่นกันเลย เล่นอยู่แต่เลนกลางนี่แหละ แล้วจังหวะนี้คิกแน็กเราจ้องจะเล่น mid ตรงข้ามนะ แล้วก็เลย warp ไปช่วยนะ แล้วก็ได้ kill แบบฟลุกๆไปหนึ่ง kill เลยอะคิกแน็กก็คงงงอะ ตอนนี้คือมาเหรอจะหนีไปไหนอะ ตามสิคะรออะไร แล้วคิกแน็กก็ส่งมาหลอดกลับบ้านไปแบบสวยๆเลย ตัดภาพมาตอน late game นะ ตอนนี้ทีมเราถูกดันป้อมเลนกลาง แล้วคิวเลนก็ส่งพวกเราไปนอนอย่างสงบหมดตี้เลยอะ
No.
แต่เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ เพราะพวกเราเกิดมาใหม่พวกเราก็ช่วยกันกันป้อมที่เหลืออันน้อยนิดของเรานะเหลืออยู่หนึ่งป้อมอะ แล้วด้วยความห้าวของเราเราก็เข้าไปเปิดไฟเลยจังหวะนี้ทำให้เราถูกส่งกลับบ้านไปคนแรกเลยอะวาร์ปหนีไม่ทันแต่ความตึงก็ตกมาอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมนะ แล้วทีมตรงข้ามก็ดันป้อมใหญ่แล้วก็ตีป้อมเราแตกยับเลยอะแล้วทีมเราก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด โอ้ Xeniel นี่มันเก่งนะแต่เราเล่นไม่เก่งเองอะให้อภัย Xeniel กังๆด้วยนะทุกคน